โอ้มีแผลด้วยนะ
ไม่อยากตีไม่ตายเลยกูพอเอาไปตี
เผยไก่ไปแล้วอ่ะเผยไต่ไปแล้วอ่ะ เฮ้ยเราโปรมองนะแต่มันลืมมันลืมกดคอนแคนอ่ะ
Okay, let's go.
สัตว์ ด้วย พิมพ์บอกก่อน อ่าเปิดพกก็แจ่มเลยแต้มเปิดพกเลยลูกพกบอมยิงมาก เล่นพกบอมมากเลย เกมก่อนแล้วเปิด ฮะ อ้าวมันมีเส้นเก็บนี่หว่า แล้วถ้าพ่อจะไปแท่นมันจะโดนยิงบ่วะ ทำไมไม่มีคนคุมแท่นเลยวะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนกัน
Helmet protection.
ใช่ป่ะ การออกกำลังกายเข้าใจไหม ที่นั่นแหละที่เลยจะลองเที่ยว
วางดีเลยวางในดีเลย มันแสดงว่ามันอ้อมฐานเราสองตัว
Bomb has been planted.
แต่ที่สัตว์ กระโดดมายิงเลย ไปแล้วไปแล้ว คนละฝั่งแต้มคนละฝั่งนู่นนู่นไปอยู่ตรงกล่องกล่องน้ำเงินนั่นคนนึง โผล่มาก็ยิงเลย
ลงดูลงดู
มาแล้ว แต้มเข้ามาแต้มเข้ามา แต้มอ้อมนั่นแหละอ้อมนั่นแหละ โอ้โหเห็นเห็นเลยอ่ะ
ยืนรอผมเลยนะว่ายิงกันแล้วด้วย
All right, let's move out. Headshot.
เอาโดนด้วย เฮ้ยระเบิดมาเว้ย แถมหลุดแล้วเฮ้ยข้างหลัง เฮ้ยทำไมมันเป็นงั้นอ่ะ ไม่มันมันมันค้างอ่ะกึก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 แล้วมันค้างเลย
เยี่ยม
เกิดมาทีก็คือตายแล้วอ่ะ
กูมองไม่นักแลเลยสัตว์
Okay, let's go.
เยอะไป
นี่เดินเลยก็
ไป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 
พี่เวทสวัสดีพี่
กันด้วยเหรอ
ดีครับ
อยู่ห้องอะไรพี่อยู่เซิร์ฟอะไรห้องอะไร
แต่มีพุ่งล่างกันด้วยนะอยู่ล่างเลยนะ
พออยู่
Headshot.
ตามแล้ว
พี่บอย
เอาไอ้
บอย บอย
เฮ้ยดีครับดีครับ ลุมลุมแซมซ้ายซ้ายเลย
พี่บอยอยู่เซิร์ฟอะไรพี่บอย
พิเศษ
ทำไมกูโดนทุกนัดเลยวะโฟกปอม
พี่บอย เซิร์ฟอะไรพี่
สองยี่สิบเต็ม แล้ว
Okay, let's go.
เซิร์ฟอะไรเซิร์ฟอะไร เอาพี่บอลเหรอ วอลเหรอ เหรอ ไม่ใช่วอลเหรอวอลเหรอ ผมเกมเองจำไม่ได้อีกแล้ว
จำได้เกม
ผมเกมเองนั่นแหละจำไม่ได้เหรอ
โอ้ย แม่มียอมรับด้วยผมโปรสามคนนะครับ ห่วยเอ้ย มึงสู้กับโปรเนี่ยเฮ้ย โอ้ยเหี้ยไม่อายมั้งเหรอวะ มันก็ยอมรับตรงๆนะ มันน่าจะเป็นเด็กอ่ะมันน่าจะแบบเด็กๆเลยอ่ะ คือกลัวแพ้มากอ่ะ
เออ
โอ้โห ยิงพวกบอมได้เลยกูนะ
ผมโปรสามคนครับผม
โอ้ยเยี่ยมมิดทั้งหมดทั้งเกียร์ บาง
บอก
แล้วเปิดแล้วก็ไปยิง
โอ้โห
ยิง
จัดเลยแจง
ไงครับ
เท่าไหร่
มันมีดฟันแม่เลย
เท่าไหร่ละ
Okay, let's go.
โอ้แต่แพ้ไอ้เหี้ย จะเอาพกบอมไปเอาไปพกบอมไปหาให้
แล้วปีนี้
จะเอาพกบอมบ้าง
มีคนละครึ่ง
เอาเอาพกบอมบ้าง เอานี่ อาจารย์มาเอาเอาไปไปบอยเอาพกบอมไป ไอ้เหี้ยไม่หายไอ้ยิงกูได้สองตัวเลยพกบอม แล้วมันร่วงไปสองละตัวโปรตายก็จบอ่ะ อ่าแต่ ซ้ำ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  โอ้โหกำลัง มันย่อรอเลยนะ ดูมีบักกับตัวหนึ่ง สบายแล้ว
เสร็จแล้วบอกนะพี่
ถามเลย ดีบัก ตายยิงบุกโอ้โหป้ายิง
นั่นจะมาจริงๆเลย
Okay, let's go.
แต่ยิงได้สองตัวบอก ไอ้ไม้พวกบอมมันไหม เอา ไปนู่นเอาที่แต้มอะแต้มไปให้พี่บอยไป นั่นแหละข้างหน้านั่นแหละข้างหน้าแหละ นั่นแหละพี่บอย
Headshot.
โอ้โหพวกบอม
โอ
เป็นไร้ มีทางลงแท่นแต้ม
แล้วไม่มาจากแล้ว
Double kill.
ทางลงแท่น
แทนมีตัวนึงแทนเลยตัวเดียวเลย
แต้มแต้ม นั่นแหละแต้มยิงกันยิงมันโอ้ยอยู่
ปั๊บ
มีบักมีบักมีบัก
ลงแล้วลงไปแล้ว
โดดลงมายาว สามแยก ไปแล้วไปแล้ว
พี่บอยจบแล้วบอกผมด้วยนะ
เฮ้ย
รอเนี่ยบอยรอเดี๋ยวมันก็โดด ไม่งั้นมันอ้อมไปบีบักอีกอะ ท็อประวังมันอ้อมอ้อมบีอ้อมมาข้างหลัง วางเลย วางบีดีกว่ากว้างกว่าหน่อยมันเข้าได้แค่สองทาง
โอเค
ตอนนี้มันรอหอมโฟมมองไง ไม่มันบุกไปได้ เฮ้ยบันไดบันไดบันไดนั่นแหละ เอ้าไอ้เหี้ย ห่วย เรียแม่งโปก็โปแม่งโปมันก็เล่นแบบน่าเกลียดอะนะมันรู้ว่าโปแล้วมันเอา ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันไป โอ้ยโดนอะไรวะโดนอะไรวะเนี่ย
โอ้โหเยอะบัส ตายตายเลยก็เล่นหัวแล้ว
กันนั่นนะกันนั่นนะ
โดนลงมาข้างแย่เลย
Headshot. Bomb has been planted.
พี่บีพี่บี ตาย ห้าจริง
Red team win.
โอ้ ยโปแพ้
จบยังพี่จบยัง
โด โปแพ้